รวม สี่ เทคนิคจากนักแข่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอนะพร้อมกับวิธีการใช้งานนะครับว่าทำยังไงเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมาก เพจผู้ติดตาม หนึ่งจุดแปด แสนขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะ ก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคน ก็คุ้มนะครับ เวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop เทคนิคแรกเลยนะครับก็คือการใช้ไหล่ของเราเนี่ยกระแทกนะครับ เมื่อมีทีมตรงข้ามเนี่ยประกบตามหลังเรามาแบบหนึ่งหนึ่งนะเราก็จะทำการแบบกระแทก stun คนที่วิ่งตามเรามาได้นะครับผมนะโดยการกดปุ่ม dash เราเนี่ยค้างไว้แล้วก็จิ้มตรงๆที่อนาล็อกตรงกลางนะครับสองที่นะมันจะเป็นการใช้หลังบังนะครับเทคนิคการ stunning pass ก่อนที่บอลจะถึงตัวนะครับมันจะทำให้บอลเนี่ยไปได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการหน่วงนะครับมันจะเป็นการจ่ายบอลทันทีนะก็นี่คือตอนที่จ่ายบอลแบบตอนที่จับบอลนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีจังหวะแบบว่าการหน่วงเวลาในการจ่ายเนี่ยนานมากขึ้นนะครับผมถ้าเราจับบอลและจ่าย แต่ถ้าเราจ่ายบอลโดยที่ยังไม่ให้บอลแบบถึงตัวเนี่ยมันจะเป็นการจ่ายแบบบอลทันทีนะครับเทคนิคต่อมานะครับผมเทคนิคยอดฮิตเลยนะ เจอได้ทั้ง rank แล้วก็ในแข่งเป็นประจำนะผมก็คือการ double touch ยิงนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นการจ่ายบอลเบาๆไปให้กับกองหน้าหรือตัวที่ว่างเนี่ยแล้วก็จะทำการ double touch สวนกับบอลที่พุ่งมาหานะครับแล้วก็จะยิงทันทีนะครับข้อดีก็คือประตูเนี่ยจะมีอาการหลงนะแทบจะการันตีประตูได้เลยนะจากเทคนิคนี้นะครับนี่หลังจากที่มันจ่ายบอลไปให้เบาๆนะครับเราก็ทำการ double touch ตรงที่บอลพุ่งมาหาเรานะแล้วนักเตะก็จะ double touch แล้วเราก็กดยิงได้เลยนะครับที่สำคัญนักเตะต้องมี skill ด้วยนะเทคนิคสุดท้ายนะครับกับการใช้หลังบังบอลนะครับผมนี่จะเป็นการใช้ถ่วงเวลาก็ได้นะครับส่วนมากก็นิยมใช้ถ่วงเวลากันใน rank นะครับผมหลักการเดียวกันกับเทคนิคแรกเลยก็คือกดปุ่ม dash ค้างไว้แล้วก็อันนี้ไม่ต้องวิ่งนะอันนี้คือเราอยู่กับที่นะครับแล้วเราก็กดปุ่ม dash ค้างไว้แล้วก็ทำการกดอนาล็อกตรงๆสองครั้งนะครับมันก็จะทำการหลังบังบอลให้นะครับทีมตรงข้ามจะแย่งไม่ได้นะครับคลิปอาจจะดูเร็วไปก็สามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะนำเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ